คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม วัดสัมพันธวงศ์เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มีลูกศิษย์หลายคนได้นำมาให้ซอได้ทำการเลี่ยมวัตถุมงคล ซึ่งซอได้เกิดความข้องใจ และได้เกิดการค้นหาข้อมูลนะคะ เนื่องจากท่านเป็นฆราวาสผู้ทรงศีลที่เคร่งครัด แล้วก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จนฝึกฝนตนเองนะคะ ให้บรรลุฌาน4ซึ่งมีพลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพลังวิเศษจนถึงการระลึกชาติได้อีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่ง story ที่มีการเล่ากล่าวกันมานะคะ ก็คือเหมือนหนึ่งชาตินั้นท่านเคยเกิดเป็นย่าโมด้วยค่ะ โดยในอดีตนั้นนะคะ คุณแม่บุญเรือนนั้นได้ฝึกวิปัสสนาที่วัดสัมพันธวงศ์ดังนั้นจึงมีความเกี่ยวข้อง หรือว่ามีพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่นะคะ อยู่ที่นี่หากใครอยากจะเข้าไปกล่าว ขอพรหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเรื่องร้อนใจเนี่ยสามารถไปไหว้หรือสักการะคุณแม่บุญเรือนได้ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวัตถุมงคลนะคะ ของคุณแม่บุญเรือนเนื้อปูนเสกค่ะ จะสร้างในปี 2494 ที่วัดอาวุธนะคะ เป็นไซส์พิมพ์กลางที่ลูกค้าได้นำมาให้ซอทำการเลี่ยมนะคะ ในสไตล์แบบจับขอบล้อมคลาสสิกแบบสามหูค่ะ ด้วยพิมพ์ที่ลูกค้าได้เลือกมาเลี่ยมกับทางร้านนะคะ มีสีที่แตกต่างจากพระทุกๆองค์ ดังนั้นจึงมีความโดดเด่นมากนะคะ เมื่อเวลาเลี่ยมเข้ากับสีทองแบบสุกๆ 90% ในสไตล์แบบเรียบเกลี้ยงเงาค่ะซึ่งดีไซน์นี้ลูกค้าเลือกที่จะนำนะคะ มาไว้ตรงกลางของตัวลำคอของลูกค้าเลยเนื่องจากลูกค้ามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในคุณแม่เป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่างานเลี่ยมชิ้นนี้ไม่ต้องการ detail มาก ต้องการความแกะลายแบบคลาสสิก แต่เน้นไปที่ห่วงและหูที่มีความหนาค่ะ โดยลูกค้านะคะเลือกที่จะนำใส่กับตัวเชือกหนังนะคะ สีโอ๊กวูดใหม่ล่าสุดของทางร้าน แล้วจะเชื่อมต่อกับหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งองค์ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่กว่าของแม่บุญเรือนนะคะ อีกหนึ่งองค์ค่ะ นี่ก็คือเชือกสีที่ลูกค้าเลือกใส่ปล้องทองแบบ 90 แบบในสไตล์ตอกหมุดนะคะ ให้กับลูกค้า ซึ่งเจ้าเชือกนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ใส่แล้วนะคะ ไม่ดูดซับเหงื่อไม่ดูดซับน้ำนะคะ ก็จะมีความหรูหราในอีกสไตล์หนึ่งที่เป็นใหม่ล่าสุดของสินค้าของที่ร้านของเราเลยนะคะ นี่ก็คือการประกอบรูปร่างของตัวพระนะคะ ที่เข้ากับ กรอบพระของคุณแม่บุญเรือนและหลวงพ่อกวยค่ะ ดีไซน์ที่ทำออกมานั้นก็คือสวยงามอร่ามรับกับคอของลูกค้ามากๆนะคะ ลองไปชมกันค่ะว่าจะดูดีขนาดไหน หากใครสนใจงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูง หรืออยากสั่งทำเชือกหนังสีไม้โอ๊กวูดใหม่ล่าสุด ปักหมุดทักแชทหาซอได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงค่ะ